รู้แล้วรวยทันทีกับเกษตรมนตรี เราเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องที่ดินเป็นที่สุดหนึ่งคำที่แสดงความเป็นเจ้าของในที่ดินของคุณ นั่นคือคำว่าหลักเขตที่ดิน หลักเขตที่ดินก็คือหลักหมุดเขตที่ทางราชการก็คือกรมที่ดินเนี่ยมาปักให้เพื่อที่จะยืนยันแสดงความชัดเจนอาณาเขตของที่ดิน หลักเขตที่ดินจะต้องอยู่ใต้ดินเท่านั้น แต่ถ้าอยู่เหนือดินเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสาเขต โดยส่วนใหญ่แล้วเขาใช้เป็นเสาปูน จะปักได้ก็ต่อเมื่อมีการรังวัดที่ดิน แล้วปักหลักเขตที่ดินเรียบร้อยแล้ว แล้วถึงจะเอาเสาเนี่ยเอามาปักเอาไว้เพื่อให้เพื่อนบ้าน ข้างเคียงเราเนี่ยได้รู้ว่าที่เนี่ยที่ดินของเราเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะ เพราะฉะนั้นเสาเขตเนี่ยเราสามารถปักเองได้ แต่ถ้าเป็นหลักเขตที่ดิน ต้องเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินเท่านั้นที่จะปักได้ ใครมาแอบอ้างปักเอง จะมีความผิดทางกฎหมาย แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีหลักเขตที่ดินจะทำยังไงดีหนึ่งเลยให้คุณไปขอรังวัดที่ดินกับกรมที่ดินที่อยู่ในเขตพื้นที่ของคุณ 2. จะเอาเสาเขตมาปักแทนหลักเขตที่ดินไม่ได้ ตราบใดที่ยังไม่มีการรังวัดที่ดิน แล้วปักเสาหลักเขตลงไป เพราะมันไม่สามารถจะเอามาเป็นหลักฐานทางราชการได้ และ 3 อย่าเพิ่งทำอะไรกับแนวเขตที่ดินเด็ดขาดถ้าคุณยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่ใจในที่ดินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือปลูกต้นไม้ก็ตาม โดยเฉพาะต้นไม้เนี่ยเป็นคดีความกันมาเยอะแยะแล้วที่ปลูกล้ำที่กันโดยที่ไม่รู้อาณาเขตที่ชัดเจนของตัวเอง
นะทุกความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่เกษตรมนตรีให้ความรู้คุณไปเอานำไปเป็นความรู้เอาไปใช้จริงได้เลย เพราะเกษตรมนตรีเรามีประสบการณ์โดยตรง เกิดขึ้นจริง ใช้จริง เป็นเรื่องจริง
คุณจำไว้นะ ที่ดินเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน ไม่มีใครโกงกินแล้วจะเจริญรุ่งเรืองไปได้ เพราะฉะนั้นคุณจงรักษาและใส่ใจ อย่าให้ใครมาทำทุจริตบนที่ดินคุณเด็ดขาด ด้วยรักค่ะ ครูเจนเกษตรมนตรี Earth Expert